สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไอจินในรหัสพี่ชายนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ไปขโมยมาสุ่มกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้พี่ว่า น้องๆไม่ควรพลาดนั่นเองนะผมน้องคนไหนที่ว่ามีเพชรไม่จำกัดก็ ไปจัดกันได้เลยนะผมไป
Okay.
แต่ก่อนไปดูว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรไป ก็ฝากกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคครับผมพร้อมกันแล้วเข้าไปที่ โหมดกิจกรรมนะผมเข้ามาปุ๊บ อันนี้เลย จะมีชื่อว่ากำเนิดนักรบแสงเงานั่นเองนะผมซึ่งมาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น ท่าคู่หู ท่าเปิดตัว ท่าพันยา ท่าตกและท่ากระโดดกำแพงนั่นเองนะผมว่ากิจกรรมนี้เข้าตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมผมมีเวลาแบบเป็นเดือนอ่ะให้น้องๆเข้าไปจัดมาด้วยกัน 3 ลุคในชุดเดียวนั่นเองนะผมมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะผมไม่ว่าน้องจะคลิกทางด้านของกิจกรรมเข้ามาปุ๊บ
Okay.
เอ้า ประมาณนี้หรือว่าน้องคนไหนแบบว่าหากิจกรรมไม่เจอก็สามารถคลิกเข้าที่ตู้ได้นั่นเองนะผมนี่เข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะผม มา ดีกระโดดออกจากไฮเปอร์บุ๊กนั่นเองนะผมนะ29 วัน 2 ชั่วโมงเชี่ย นานเกินไปปะเป็นเดือนอ่ะ กิจกรรมนี้เล่นยังไงมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบคร่าวๆรัดกลุ่มนะผมมากิจกรรมนี้ง่ายๆมากเลยนะผมให้น้องๆสุ่มหาไอ้นี่จำนวน
Okay.
5 อันนะผมเพื่อไปแลก ชุดนั่นเองนะผมนี่ชุดก็ใช้
Okay.
5 นะผม ใช้ 5 skin ปืนใช้ 4 อันนี้น่าจะเป็นผ้าปิดปากใช้ 3 โปรไฟล์ใช้ 2 อันนี้ครับเป็นกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมนี้ประมาณนี้มาเดี๋ยวพี่จะรีวิวชุดให้ดูก่อนนะผมว่าชุดจะหล่อเท่ขนาดไหนนั่นเอง
Okay.
คลิกเข้าไปได้เลยผมนี่เข้ามาปุ๊บมา เปิดตัวแบบถือเคียวมาแล้วก็บินอุ้ยมี2สีนะเมื่อกี้ แสงกับความมืดนั่นเองพูดผิดมา ทางด้านของชุดของน้องก็มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันผมชิ้นแรกของน้องก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนะผมนี่เสื้อประมาณนี้ อ๋อ เป็นสีทองด้วยนะ นี่อันนี้เขาน่าจะเป็นแบบแปลงร่างนะ นี่นะผมนี่เป็นสีม่วงและชิ้นต่อไปของน้องก็จะเป็นกางเกงนั่นเองนะผมนี่มีเอฟเฟกต์แบบปีกค้างคาวไว้ด้วยนะอ๋อของตึงแล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็น skin รองเท้านั่นเองนะผมรองเท้าก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็ชิ้นที่3เฮ้ยชิ้นที่4จะเป็นหน้ากากนั่นเองหน้ากากของน้องประมาณนี้แบบโคตรโหดเลยครับ โหดจริงแล้วก็ชิ้นสุดท้ายของน้องก็จะเป็นทรงผมนั่นเองตรงนี้ประมาณนี้ละมุนละมุนเลยนะมา มันก็สามารถตกแต่งได้นะผมไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก เปลี่ยนสีได้นี่ มีด้วยกัน2สีนะอ่ะประมาณนี้หรือว่าน้องคนไหนแบบว่าพี่ครับผมอยากเปลี่ยนทั้งเซ็ตก็จัดไปแบบนี้คลิกตรงนี้นะแล้วก็เปลี่ยนไปหรือว่าน้องคนไหนแบบว่าพี่ครับผมอยากเปลี่ยนเสื้อก็คลิกได้นะผมนี่ประมาณนี้เอฟเฟกต์ลูกเล่นนะผมสำหรับชุดนี้แล้วก็อย่างต่อไปนะผมเป็น skin ปืนนั่นเอง skin ปืนนี้มีชื่อว่า AC80 นั่นเองนะผมหัดปรโลกเชดชื่ออย่างตึงนะผมว่าเวลาถือก็ประมาณนี้นะผมนี่เฮ้ยเหมือนคล้ายๆลูกซองเลยนะซองควงนะแต่ว่าไม่ใช่นะ stat ของน้องก็จะเป็นความเร็วในการ reload บวก2 damage บวก1ลบความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะผมซึ่งไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้นนะผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหน้ากากของน้องนั่นเองนะผมนี่หรือว่าผ้าปิดปากนั่นเอง ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะผมนี่ประมาณนี้
Okay.
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะสายฟ้าฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งโอ้ แล้วก็ต่อไปเป็นโปรไฟล์หรือว่า banner นั่นเองนะผมประมาณนี้ โอเคเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมมาโอเคผมมาหลังจากรีวิวเสร็จ วันนี้พี่ก็มีงบประมาณ 5,500 นะผมซึ่ง ไม่ใช่รหัสเองสามารถกดจบได้เลยกดให้หมดอ่ะ มาหน่อยมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ไล่เกลือก่อน จัดไปครับผมมา1ครั้ง2ครั้ง2ครั้งก็พอได้ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่ม กันเลย ราคาในการสุ่มนะผม1ครั้งจะเป็น19 10ครั้งจะเป็น119นั่นเองลด 33% นะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดไปครับผมครั้งแรก โอเค เกลือนะ10ครั้งจัดไปครับผมมา นี่ไงเฮ้ยชุดนึกว่าได้ชุด คือแบบเฮเลยนะเมื่อกี้ถ้าได้ชุดอะคือแบบ โอ้โห มาแล้วผมมาพี่ก็ได้มา1อันแล้วนะ กดรับมาก่อนนะผมนี่โอเค พี่ว่ามันต้องแบบ ใช้เทคนิคนิดนึง ขอแบบ เทคนิคนิดนึงนะผมอันนี้สกาอันนี้ ส่ง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะผม โอเค ไม่น่าจะเก็บเลยนะพี่จินจะเก็บทำไม รีไปครับผมโอ้โห โอเค มาพี่แบบขออนุญาตแบบประหยัดนิดนึงนะผมเลย เอ็นดูเจ้าของรหัสนะผม <laughs> มา ครั้งที่2นะ โอ้โหเกลือนะผมครั้งที่2เกลือ3 3มาว่ะนี่3มาว่ะเฮ้ย2ชิ้นไหมชิ้นเดียว ชิ้นเดียวแล้วผม รับมาก่อนรับก่อน ได้มา2นะขาดอีก3ขออนุญาตรีนะผม ได้อีก6ครั้งโอเคมา มารี เกินไปปะถามจริงอะไรอีกครั้งนึง โอ้โหโอเครู้เรื่องจับไปผม ไม่ออกเฮ้ยดีๆครั้งที่3นะ ไม่ออกอีก เฮ้ยดีๆครั้งที่4ครับผม เรียบร้อยแล้ว โอ้โหน้องคนไหนแบบว่า งบน้อยก็ดูพี่ไปนะพี่ไม่แนะนำนะผมสำหรับน้องคนไหนที่ว่างบ มีน้อยงบมีจำกัดนะผมเองก็
Okay.
ถ้าแต่ดูนะเหมือนหลัดพี่จีนอุ้ยมาดิอุ้ย แบบไปสักนิดก็ยังดีนะเมื่อกี้ พี่ก็นึกว่าได้ชุดแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ดีใจ ผมก็ตื่นเต้นจังวะเฮ้ย ทำไมมันตื่นเต้นจังวะครั้งที่เท่าไหร่นะ ครั้งที่4ป่ะเมื่อกี้4หรือว่า5อ่ะพี่จินกดอย่างเดียวพี่จินไม่ได้นับเลยไม่ใช่รหัสตัวเอง โอเคเนาะผมมา ประหยัดได้ประหยัดนะผมจังหวะนี้ เฮ้ยโหล โอเค มาขาดอีก2มาดูกันรอบที่5ป่ะรอบที่5ก็ได้อ่ะ เกลือผมรอบนี้ ที่6จัดมา โอ้กันนะเว้ย อ่ะย่อยอีกทีนึง มาดิ มาดิ ไม่ออกให้เลยนะไอ้พวกเนี้ย เนี่ย คือไม่ออกให้เลยนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่พี่ได้เลยนะกันนะผมว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ
Okay.
ไม่งั้นมียาวพี่ว่า ยาวจริง ดูดิคือแบบว่ามันไม่ค่อยออกให้เลยนะ ดูดิไม่ออกเลย เดี๋ยวพี่แบบตัดไปตอนแบบ ใกล้จะได้เลยนะกันนะผมว่า มา ก็ตอนนี้พี่แบบว่า กดมาแบบยาวนานมากเลยนะมาครั้งสุดท้ายนะผมไม่ได้ก็พอนะ จาก 5,000 เหลือ 2,000 อ่ะคิดดู ไม่ได้ พี่กดจนเหนื่อยเลยจริง จาก 5,000 เหลือ 2,000 อ่ะคิดดู น้องคนไหนแบบว่างบน้อยก็ไม่ควรจะเข้าไปสุ่มนะ3,000 นะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่น้อยๆนะนั่นอ่ะ 3,000 ไม่ได้อะไรเลย ใช่ผม 3,000 ไม่ได้อะไรเลยไม่ออกอะไรเลยเกินบางทีอะ โอเค พอนะ เหลือไว้ให้ 2,000 เหลือไว้ให้ 2,000 เลย โอ้โห ที่เหลือก็ไปอาหารสุ่มเอาเองนะ พี่จินไม่ไหวอะ 3,000 ยังไม่ออกอะคิดดูโอ้โหให้เอาที่ไหนไปสุ่มอีก ถามจริง โอเคผมก็ เจ็บจัดประหลัดบอก ขนาดนายกลาออกประหลัดยังขึ้นแทนไม่ได้ ก็ฝากด้วยละกันผมสำหรับตู้นี้ที่มีชื่อว่ากำเนิดนักรบแสงเงานั่นเองมาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายนะผมก็ไปหาจัดหาตำกันได้นะผมน้องคนไหนเข้าไปสุ่มมาแล้ว หมดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันหรือว่าน้องแบบว่าหมดน้อยครับพี่ผมหมดไม่ถึง 2,000 ซะด้วยซ้ำ ก็มาขิงพี่จินหน่อยละกันพี่จินหมดไปประมาณ 3,000 นะแบบนับมั่วๆเอาก็ 3,000 อะ ได้4ชิ้น ชิ้นสุดท้ายไม่ออกคือ ค่อย ให้เจ้าของเขาสุ่มมานะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของเขาสุ่มได้เดี๋ยวพี่ค่อยขอรูปเอา โอเคผมก็ฝากกันกดไลค์กดซับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จินด้วยนะผมคลิปนี้ก็ขอประมาณ10ไลค์ก็พอแล้วเลยเพื่อเป็นกำลังใจโอ้โห ไม่ไหวจริงๆ 3,000 ออก4ชิ้น พี่ละท่อเลยกิจกรรมนี้ โอเคผมก็เจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซกูบายสวัสดีครับ เจ็บจัดอ่ะ น้องหน่อยฮบน้อยอย่าไปสุ่มเชื่อพี่น้อง หนีไป